สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้ศาลแรงงานภาคสอง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ รอบรั้วศาลแรงงาน ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ครับ เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายแรงงานตามโครงการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับในวันนี้กระผมนายวินัยอิสกุลนิติกรชำนาญการรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ครับมีคุณผู้ฟังหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาสงสัยเกี่ยวกับสัญญาจ้างแรงงานที่มีกำหนดเวลาทำได้หรือไม่นะครับและเมื่อครบกำหนดเวลาแล้วเนี่ยต้องจ่ายเงินชดเชยหรือไม่ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจกันนะครับ สัญญาจ้างแบบมีกำหนดเวลาทำได้หรือไม่ และนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยหรือไม่ เมื่อครบกำหนดเวลาการจ้างแล้วนะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ความหลากหลายในการประกอบธุรกิจและกิจการมีเพิ่มมากขึ้นนะครับผมทำให้มีลักษณะการให้บริการคู่ค้าหรือว่าผู้บริโภคมากขึ้น และในขณะเดียวกันนะครับ ก็ทำให้ผู้ประกอบการหรือว่านายจ้างเนี่ยมีความต้องการแรงงานในลักษณะที่แตกต่างกันครับตัวอย่างเช่นครับ ในบางลักษณะงานเนี่ยนะครับนายจ้างต้องการให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์และมีความเข้าใจในรูปแบบและลักษณะการดำเนินธุรกิจ และประกอบธุรกิจของนายจ้างเป็นอย่างดี ในกรณีเช่นนี้นะครับผมนายจ้างอาจเลือกที่จะจ้างลูกจ้าง หรือว่าพนักงานในรูปแบบพนักงานประจำก็ได้นะครับ สัญญาจ้างในรูปแบบดังกล่าวเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาที่ไม่มีกำหนดเวลาการจ้างที่แน่นอนเนื่องจากต้องการให้ลูกจ้างเนี่ยทำงานอยู่กับนายจ้างในเวลายาว ในทางกลับกันนะครับ ในบางลักษณะงานเนี่ยครับนายจ้างอาจต้องการให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยมาทำงานให้เพียงชั่วคราวเท่านั้นก็ได้นะครับ เช่นเป็นโครงการพิเศษ หรือเป็นงานที่มีเป็นช่วงๆตามฤดูกาล หรืองานที่ระยะการปฏิบัติงานเนี่ยเพียงเวลาสั้นๆนะครับ ในในกรณีเช่นนี้นะครับนายจ้างอาจเลือกที่จะจ้างลูกจ้างหรือว่าพนักงานด้วยเวลาที่จำกัด มีกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดการจ้างที่แน่นอน เพื่อตอบสนองความต้องการ แรงงานของผู้ประกอบกิจการหรือนายจ้าง รวมถึงเพื่อตอบสนองการบริหารและใช้งบประมาณของกิจการหรือนายจ้างที่มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ สัญญาจ้าง แบบมีกำหนดเวลาทำได้หรือไม่นะครับ สัญญาจ้างแบบ มี กำหนดเวลาที่แน่นอนเนี่ยนะครับ คือสัญญาจ้างแรงงาน ที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงเวลาการจ้างไว้อย่างชัดเจน และเป็นที่แน่นอน ซึ่งแตกต่างจากสัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดเวลาการจ้างที่แน่นอน เช่น สัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดเวลาสิ้นสุด โดยที่นายจ้างและหรือลูกจ้างเนี่ยอาจบอก เลิกสัญญาจ้างโดยการบอกกล่าวล่วงหน้า หรือว่าสัญญาจ้างที่มีกำหนดเวลาสิ้นสุด แต่มีเงื่อนไขหรือว่าข้อตกลงในสัญญาจ้างที่คู่สัญญาเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยเฉพาะฝ่ายนายจ้างนะครับ มีสิทธิในการลดหรือขยายเวลา การจ้างได้ สัญญาจ้างแบบมีกำหนดเวลาที่แน่นอน เช่น จ้างให้ทำงานตั้งแต่วันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลา สี่ เดือนเป็นต้นนะครับ โดยอาจกล่าวได้ว่าสัญญาจ้างแบบมีกำหนดเวลาที่แน่นอนเนี่ยนายจ้างสามารถเลือกทำได้ตามความต้องการการใช้แรงงานของผู้ประกอบการหรือนายจ้าง และความยินยอมของลูกจ้างที่จะรับทำงานที่มีกำหนดเวลาสิ้นสุดเอาไว้ สัญญาจ้างทดลองงาน ซึ่งกำหนดเวลาการจ้างเอาไว้เนี่ยนะครับ เช่น จ้างทดลองงาน สาม เดือน แต่มีเงื่อนไขว่าให้สิทธินายจ้างต่อสัญญาได้ ในกรณีที่ผ่านการทดลองงาน ในกรณีเช่นนี้ ถือว่าเป็นสัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดเวลาการจ้างที่แน่นอน เนื่องจากมีเงื่อนไขหรือข้อตกลงในสัญญาจ้างที่คู่สัญญา เพียงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีสิทธิ ในการลดหรือขยายระยะเวลาการจ้างได้ ครับต่อมาเมื่อ สัญญาครบกำหนดแล้วเนี่ยนะครับ นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยหรือไม่ นอกจากความต้องการแรงงานแล้วนะครับ เนื่องจากกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยเกี่ยวกับการจ่ายค่าชดเชย ในกรณีที่นายจ้างเลิกจ้าง กำหนดให้การที่สัญญาจ้างสิ้นสุดลงเมื่อครบกำหนดเวลาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการเลิกจ้างด้วยเช่นกัน ผู้ประกอบการหรือนายจ้าง จึงอาจจะต้องมีข้อพิจารณาต่อไปว่า นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างหรือไม่ เมื่อครบกำหนดเวลาการจ้างที่ได้กำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรก โดยอาจพิจารณาเรื่องการจ่ายค่าชดเชย ในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับ โดยที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดให้นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแก่ลูกจ้าง ในกรณีที่สัญญาจ้างที่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนได้สิ้นสุดลงตามระยะเวลานั้นนะครับ โดยที่งานที่จ้างจะต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้เท่านั้นได้แก่ หนึ่ง การจ้างงานในโครงการเฉพาะ ที่ไม่ใช่งานปกติของธุรกิจหรือการค้าของนายจ้าง ซึ่งต้องมีระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของงานที่แน่นอน งานอันมีลักษณะเป็นครั้งคราว ที่มีกำหนดงานสิ้นสุดหรือความสำเร็จของงาน หรืองานที่เป็นไปตามฤดูกาล และได้จ้าง ในช่วงเวลาของฤดูกาลนั้น สอง งานนั้นจะต้อง แล้วเสร็จภายในเวลาไม่เกินสองปี และ ข้อสามนะครับ นายจ้างและลูกจ้างได้ทำสัญญาเป็นหนังสือกำหนดเวลาการจ้างเอาไว้ที่อย่างชัดเจนตั้งแต่เมื่อเริ่มจ้างนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า หากการเลิกจ้าง อันเนื่องมาจากการครบกำหนดเวลาการจ้างของสัญญาจ้างนั้นนะครับ ที่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนเนี่ย และงานที่จ้างดังกล่าว มีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใดดัง กล่าวที่มาข้างต้นนี้นะครับ นายจ้างย่อมจะไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง ครับเดี๋ยวเรามาสรุปถึงความแตกต่าง ในแต่ละกรณี การบอกเลิกแต่ละสัญญาจ้างนะครับ หนึ่ง สัญญาจ้างที่ไม่มี กำหนด เวลาการจ้างที่แน่นอนเนี่ยนะครับ นายจ้างต้องบอกกล่าวการเลิกจ้างล่วงหน้าตามกฎหมาย และจ่ายค่าชดเชยนะครับ หากการเลิกจ้างไม่เข้าข้อยกเว้นการจ่ายค่าชดเชยอื่นๆ เช่น ครับ ลูกจ้างได้กระทำความผิดอย่างร้ายแรงนะครับ ข้อสองนะครับ สัญญาจ้างที่มีกำหนดเวลาการจ้างที่แน่นอน แต่ไม่มีลักษณะตามข้อยกเว้นการจ่ายค่าชดเชยนะครับ นายจ้างไม่ต้องบอกกล่าวการเลิกจ้างล่วงหน้า แต่ยังคงต้องจ่ายค่าชดเชยนะฮะ ข้อสามนะครับ สัญญาจ้างที่มีกำหนดเวลา การจ้างที่แน่นอน และมีลักษณะตามข้อยกเว้นการจ่ายค่าชดเชย นายจ้างนะครับไม่ต้องบอกกล่าวการเลิกจ้างล่วงหน้าเลยนะครับ และก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างด้วยครับ ในกรณีที่นายจ้างมีความต้องการใช้แรงงานเป็นการชั่วคราวนะครับแต่ลักษณะงานดังกล่าวเนี่ยไม่เข้าลักษณะการจ้างงานที่มีกำหนดเวลาการจ้างไว้แน่นอน ซึ่งนายจ้างเนี่ยนะครับไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย นายจ้างอาจจะพิจารณาการจ้างเป็นการจ้างทำของ หรือการจ้างใช้บริการแทนการจ้างแรงงานก็ได้นะครับ โดยที่นายจ้างเนี่ยจะต้องมั่นใจว่าลักษณะของการจ้างดังกล่าวเนี่ยเป็นการจ้างทำของตามกฎหมาย การจ้างในลักษณะที่เป็นการจ้างทำของเนี่ยนะครับคือการจ้างที่มุ่งเน้นที่ผลสำเร็จของงานและผู้รับจ้างมีอิสระในการทำงานที่จ้างดังกล่าวดังนี้นะครับ ถือว่าเป็นการจ้างโดยเป็นสัญญาจ้างทำของนะครับ ไม่ใช่เป็นสัญญาจ้างแรงงานตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ผมมีตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับสัญญาจ้างทำของนะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสองศูนย์แปดทับสองห้าหกศูนย์ เกี่ยวกับเรื่องจ้างหลังเกษียณนะครับ การจ้างหลังเกษียณอายุ จำเลยได้ทำสัญญาจ้างโจทก์เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายและเลขานุการ เป็นผู้รับจ้างอิสระไม่ได้แต่งตั้งเป็นพนักงาน การทำงานไม่อยู่ในกรอบระเบียบ ไม่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจบังคับบัญชา ไม่มีเวลาทำงานปกติ นิติสัมพันธ์ไม่ใช่จ้างแรงงาน โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย ตามกฎหมายแรงงานนะครับ ดังนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นการจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะครับ ลูกจ้างเนี่ยต้องมีลักษณะเป็นพนักงานของนายจ้าง มีการทำงานอยู่ในกรอบระเบียบกฎข้อบังคับของนายจ้าง อยู่ภายใต้อำนาจบังคับบัญชา มีเวลาทำงานตามปกติ คือมีเวลาเข้าทำงาน มีเวลาเลิกงานนะครับ จึงจะมีนิติสัมพันธ์เป็นนายจ้างและลูกจ้างกันนะครับ สามารถเรียกร้องเกี่ยวกับเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงานได้นะครับ หากสัญญาจ้างที่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นงานโครงการ เฉพาะที่ไม่ใช่งานปกติของธุรกิจของนายจ้างนะครับ หรืองานตามฤดูกาล หรือไม่เข้าลักษณะตามกฎหมายที่กล่าวมานะครับ นายจ้างเนี่ยต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายให้กับลูกจ้างนะครับ ทำดูกันว่า ค่าชดเชยตามกฎหมายเนี่ย ที่ลูกจ้างสามารถเรียกร้องได้เนี่ย ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยอย่างไร นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย แต่ไม่ครบหนึ่งปี มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย เท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้ายสามสิบวันนะครับ ข้อสอง ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบหนึ่งปี แต่ไม่ครบสามปี มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย เท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้ายเก้าสิบวันนะครับ ข้อสาม ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบสามปีแต่ไม่ครบหกปีมีสิทธิ์ ได้รับค่าชดเชยเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้ายหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ ข้อสี่ ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบหกปีแต่ไม่ครบสิบปีมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยเท่ากับอัตราค่าจ้างสุดท้ายสองร้อยสี่สิบวัน ข้อห้านะครับ ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบสิบปีแต่ไม่ครบยี่สิบปีมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้ายสามร้อยวันครับ และข้อหกนะครับ ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบยี่สิบปีขึ้นไป มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้ายสี่ร้อยวันครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับที่ว่านายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ให้กับลูกจ้างนะครับ ก็คืออันแรกเลยนะครับ ลูกจ้างลาออกเอง ข้อสองนะครับ ลูกจ้างทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง ข้อสาม จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ข้อสี่ ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงนะครับ ข้อห้า ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรม และนายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้ว เว้นแต่กรณีที่ร้ายแรงนายจ้างไม่จำเป็นต้องตักเตือน ซึ่งหนังสือเตือนนั้นน่ะให้มีผลบังคับได้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่ลูกจ้างได้กระทำความผิดนะครับ ข้อหก ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลาสามวันทำงานติดต่อกัน ไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตาม โดยไม่มีเหตุอันสมควร ข้อเจ็ดครับ ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกนะครับ ครับปัญหาต่อมา พบว่า หากนายจ้างไม่จ่าย ค่าชดเชย ลูกจ้างจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ สามารถยื่นคำร้องต่อ พนักงานตรวจแรงงานตาม กฎหมายแรงงานได้นะครับ ณ ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในเขตพื้นที่ที่ทำงานอยู่ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ย กำหนดว่า ในกรณีที่นายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม เกี่ยวกับสิทธิ ตามกฎหมายแรงงาน และลูกจ้างมีความประสงค์ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ ดำเนินการตาม กฎหมายแรงงาน ให้ลูกจ้างมีสิทธิ ยื่นคำร้องต่อ พนักงานตรวจแรงงานแห่งท้องที่ที่ลูกจ้างทำงานอยู่ หรือที่นายจ้างมีภูมิลำเนาอยู่ เมื่อไปร้องแล้วนะครับ พนักงานตรวจแรงงานสอบสวนข้อเท็จจริง และก็จะมีคำสั่งภายในหกสิบวันนับตั้งแต่วันที่รับคำร้องนั้นนะครับ แต่พนักงานตรวจแรงงานเนี่ย อาจจะขอขยายเวลา ในการ ทำคำสั่งได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ ต้องไม่เกินเก้าสิบวันนะครับ หากต่อมาเนี่ยนะครับ พนักงานตรวจแรงงาน มีคำสั่งให้นายจ้าง จ่ายเงินตามกฎหมายให้กับลูกจ้างพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ สิบห้าต่อปี หรือหาก พนักงานตรวจแรงงานเห็นว่า นายจ้างจงใจนะครับไม่จ่ายค่าจ้าง ให้กับลูกจ้างนะครับ อาจมีคำสั่งให้ นายจ้าง จ่ายดอกเบี้ยร้อยละสิบห้า ทุกๆเจ็ดวันก็ได้เช่นกันนะครับ และช่องทางที่สองก็คือ นำมาฟ้องต่อศาลแรงงาน ตาม พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณา คดีแรงงานพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราแปดได้นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ได้เวลาตามสมควรแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านติดตามรายการรอบรั้วศาลแรงงานภาคสองได้นะครับทุกวันอังคารเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และทาง เพจ Facebook สวทชลบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ